แอนนาเสืองามเอี่ยมไทยแลนด์ บอกเลยว่า ทำให้เต็มที่แล้วก็แม่เชื่อแหละว่าลูกต้องได้ก็นั่นแหละค่ะก็ถือว่าพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะคะก็พรจากคุณแม่นั่นเองค่ะ
ติดภารกิจเนาะวันนี้
ใช่คุณพ่อติดภารกิจแต่ก็โทรมาตลอดค่ะให้กำลังใจตลอดค่ะ
อันนี้
สำหรับภารกิจนี้ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่มากๆเหมือนกันอยากจะบอกอะไรกับแฟนนางงามไหมครับเพราะว่าหลายคนก็คาดหวังแล้วก็รอคอยมงดาบของเรานานมากๆ
แอนนาอยากบอกทุกคนว่าขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ มันเกินความคาดหมายมากคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีคน support เราแต่ไม่คิดว่าจะมีปริมาณที่เยอะมากขนาดนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยทุกแรงเชียร์แรงใจของทุกคนมันจะทำให้แอนนามีกำลังใจมากขึ้นในการที่จะไปประกวด Miss Universe นะคะก็จะเก็บเกี่ยวทุกประสบการณ์ทุก moment ให้กลายเป็นกำลังใจแล้วก็ ทำให้เต็มที่ในฐานะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสองค่ะ
พี่เชื่อว่าการแบกรับความกดดันแอนนาแบกรับอยู่แล้วแหละเราจะ
ใช่
พยายามทำตัวยังไงไม่ให้กดดันมากแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดในการประกวดครั้งนี้
แอนนาว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะสิ่งที่กองใหญ่มองหาที่สุดคือผู้หญิงที่สามารถเป็นตัวของตัวเองการเป็นตัวของตัวเองมันจะสามารถ empower คนอื่นได้ดีแอนนาว่าตรงเนี้ยพอเรามองว่าถ้าเราอยากที่จะไปทำหน้าที่ที่ดีจริงๆเราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเพื่อจะสามารถ empower สามารถที่เป็น leader สามารถที่จะแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าแม้ว่าเราจะเป็น แม้ว่าเราจะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็สามารถที่จะชนะหรือว่าประสบความสำเร็จได้ก็จะไม่เอาความกดดันตรงนั้นมาทำให้เป้าหมายตรงนี้เราแบบ
เออ
drop ลง
แฟนๆเรียกร้องอยากเห็น signature ในการแนะนำตัวของเราอันนี้จะได้เห็นในวันนี้ไหมครับ
อ๋อ
ปลุกใจวันนี้สักหน่อยไหม
ที่จริง signature ของแอนนานะว่ามันเป็นความรู้สึกที่พูดชื่อออกมามากกว่าอาจจะไม่ได้แบบเป็นเสียงหรือว่าคำพูดที่แบบอ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบ
เออ
signature น่าจะเป็น
เออ
ความรู้สึกที่นาพูดออกมามากกว่า
จะพูดให้ฟังวันนี้ได้ไหม
ณวันนี้เอาความรู้สึกวันนี้เออเอาความรู้สึกณวันนี้ดีกว่า
ปิดท้ายไหม เพราะ เอาแต่ก่อน ขอบคุณทุกคนที่มาส่งรวมถึงแฟนๆทางบ้านที่ให้กำลังใจเราด้วยรวมถึงขอบคุณทีมงานด้วย
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจแอนนาในวันนี้ที่นี้หรือว่าคนที่กำลังชมอยู่นะคะรวมถึงทีมงานทุกคนเลย ก็มาถึงตรงนี้ได้เจออะไรมาเยอะมากทุกอย่างสอนให้แอนนาเป็นคนที่โตขึ้นสอนให้แอนนาแกร่งขึ้นก็จะเอาประสบการณ์ตั้งแต่วันที่รับมงกุฎมามาใช้ในการประกวด Miss Universe นะคะ จะทำให้เต็มที่อย่างที่บอกค่ะว่าไม่รู้ว่าสุดท้ายผลลัพธ์จะเป็นยังไงแต่แอนนาจะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ทำให้เต็มที่มากที่สุดฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แอนนาเสือคนนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
แนะนำตัวเอง
อ่าได้ค่ะ
เอาทุกคนเอาเอาไมค์เอาไมค์ลงนิดนึงเอาไมค์ลงนิดนึงโอเคเผื่อน้องจะแบบทำมีทงมีท่ามีท่าไหม
ได้ค่ะ
มีท่าไหม
อยากจะได้ค่ะนิดนึงนิดนึงอ่ะนิดนึงได้
อ่ะได้ไหมอ่ะโอเคมาทุกคนเอาไมค์ออกห่างๆครับน้องทีวี
อ่า
ห้าสี่สามสองไปครับ